400,000 บาทถึง 600,000 บาทนะครับราคาณปัจจุบันนี้นะครับของปี 2566 เนื้อเงินปี 2518 นะครับเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะตามราคาไม่ทันนะครับกองพันเชียงใหม่นี้นะครับจำนวนการจัดสร้างนะครับ299 เหรียญนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้มาเจอกับผมนะครับเป็นต่อเชียงใหม่นะครับฝากไว้ด้วยนะครับท่านใดนะครับมีพระเครื่องสายหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับทุกรุ่นทุกพิมพ์ทุกชนิดนะครับพระเครื่องสากลนะครับย้ำพระเครื่องสากลหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผมรับเช่าบูชานะครับท่านใดมีนะครับติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับตามเบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับช่องทางการติดต่อนะครับท่านใดมีนะครับส่งมาหาผมได้เลยนะครับหรือว่าโทรมาคุยกับผมได้นะครับผมให้คำปรึกษาทุกท่านอยู่แล้วนะครับท่านใดอยากจะปล่อยเช่าบูชาพระเครื่องสายหลวงพ่อเกษมเขมโกติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับเป็นต่อเชียงใหม่นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับและช่อง YouTube นะครับเป็นต่อเชียงใหม่ FC นะครับครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับกลับมาพบกับช่องเป็นต่อเชียงใหม่ FC อีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาบอกนะครับว่า1ใน4กองพันนะครับของหลวงพ่อเกษมเขมโกมีรุ่นไหนบ้างนะครับ แล้วก็ราคาณปัจจุบันนี้นะครับของปี 2566 ไปถึงไหนแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับเนื้อเงินนะครับของทุกรุ่น4กองพันของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมารับชมกันนะครับว่าอันดับที่ 1 2 3 4 ของหลวงพ่อเกษมเขมโกมีรุ่นไหนบ้างนะครับมาเรามาไล่ตั้งแต่อันดับที่ 4 แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับ อันดับที่ 4 นะครับของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับคือกองพันโคราชนะครับ นี่นะครับกองพันโคราชนะครับกองพันโคราชเนื้อเงินนะครับจำนวนการสร้างนะครับเพียง119เหรียญนะครับเพื่อนๆนะ119เหรียญจัดสร้างปี 2518 นะครับ นี่นะครับเหมือนในคลิปนี้เลยนะครับ นี่จัดสร้างปี 2518 ราคาสวยๆนะครับผมต้องบอกว่าราคาสวยๆนะปัจจุบันนี้นะครับสตาร์ทกันอยู่ที่ 150,000 บาทถึง 200,000 บาทนะครับ โดยประมาณนะครับเพื่อนๆนี่นะครับกองพันโคราชนะครับเนื้อเงิน แล้วตามมาด้วยนะครับ อันดับที่3นะครับ กองพันเชียงรายนะครับ กองพันเชียงรายนะครับนี่จำนวนการจัดสร้างนะครับ เพียง 999 เหรียญเท่านั้นนะครับ999 เหรียญถือว่าจัดสร้างไม่เยอะเลยนะครับเพื่อนๆเนื้อเงินปี 2518 นะครับนี่นะครับราคาเล่นหากันสวยๆนะปัจจุบันปี 2566 นี้นะครับเล่นกันอยู่ประมาณนะครับ 40,000 บาทถึง 70,000 บาทโดยประมาณนะครับแล้วแต่ความสวยและแล้วแต่ผิวแล้วแต่จมูกด้วยนะครับผมมาบอกเป็นราคาไกด์ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ราคาอยู่ประมาณนี้นะครับ ตามมาด้วยอันดับที่2นะครับเพื่อนๆ ตามมาด้วยอันดับที่2นะครับเรียกว่ากองพันเชียงใหม่นะครับเป็นพระบ้านเกิดผมเลยนะครับนี่ครับสวยงามมากครับกองพันเชียงใหม่ กองพันเชียงใหม่นี้นะครับจำนวนการจัดสร้างนะครับ299 เหรียญนะครับจัดสร้างในปี 2518 นะครับนี่องค์นี้สวยงามมากครับอยู่ในตลับทองฝังเพชรนะครับ ราคานะครับณปัจจุบันราคาสวยๆนะครับต้องบอกว่าสวยๆนะครับสตาร์ทกันอยู่ที่ 150,000 บาทถึง 250,000 บาทนะครับตามความสวยนะครับผมต้องบอกว่าตามความสวยนะครับเพื่อนๆไปกะเกณฑ์เอาคนเดียวกันนะครับว่าเพื่อนๆจะซื้อได้ในเรทไหนผมเป็นบอกเป็นราคาไกด์ให้นะครับว่าณปัจจุบันนี้ราคาอยู่ประมาณนี้นะครับนี่คือลำดับที่2นะครับของ1ใน4กองพันของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับนี่องค์นี้สวยสวยสวยมากครับ มา ตามมาด้วยลำดับสุดท้ายนะครับ ลำดับสุดท้ายนี่พลาดไม่ได้เลยนะครับต้องให้รุ่นนี้นะครับกองพันหนึ่งนะครับนี่สุดยอดครับกองพันหนึ่งเหรียญยอดนิยมตลอดกาลของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับนี่เพื่อนๆดูนะครับองค์นี้ผิวเดิมๆเลยนะครับผิวเดิมๆจมูกโด่งๆนะครับอยู่ในตลับทองฝังเพชรนะครับมาเรามาเริ่มกันนะครับ กองพันหนึ่งนะครับเป็นอันดับที่1ของ1ใน4กองพันนะครับ จำนวนการจัดสร้างเพียง300เหรียญเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะ300เหรียญเท่านั้นนะครับจำนวนการจัดสร้างเพียง300เหรียญจัดสร้างในปี 2517 นะครับสวยจริงๆครับองค์นี้ ดูจมูกดิ นี่ครับผมจะส่องจมูกก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะครับ นี่นะครับจำนวนการจัดสร้างเพียง300เหรียญเท่านั้นนะครับแล้วราคาณปัจจุบันนี้นะครับเล่นกันอยู่ประมาณนะครับ 400,000 บาทถึง 600,000 บาทนะครับบวกลบนะครับเพื่อนๆลองไปกะคำนวณเอาเองแล้วกันนะครับซื้อตามสภาพนะครับแต่ผมบอกเป็นราคาไกด์ให้ก่อนนะครับปี 2566 นี้นะครับราคาอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับนี่นะครับผมจะให้ดูความสวยนะครับไปทีละเหรียญนะครับผมว่าคอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ที่มีประโยชน์นะครับเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะตามราคาไม่ทันนะครับ นี่ครับกองพันโคราชเนื้อเงินนะครับ สวยมากครับผมส่องแต่จมูกให้ดูแล้วกันเนาะแล้วเพื่อนๆก็ดูเอาแบบนี้แล้วกัน นี่ครับกองพันโคราชเนื้อเงินนะครับ นี่กองพันเชียงรายครับโอ้ นี่กองพันเชียงรายครับเพื่อนๆสวยงามมากครับเหรียญนี้สวยสวยเดิมครับสวยเดิมเหรียญนี้สวยเดิม นี่นะครับถ้าใครอยากได้ติดต่อผมมาได้เลยนะครับสี่เหรียญนี้มีราคาให้นะครับใครตามหาพระสวยพระเกรด A พระเกรดพรีเมียมนะครับมาได้เลยนะครับนี่นะฮะ นี่ครับอันดับที่2นะครับ โอ้โหองค์นี้สวยวิ่งเลยนะครับจมูกไม่โดนแม้แต่นิดเดียวนะครับนี่ สวยมากครับนี่อันดับที่2นะครับ สวยปี๊ดเลยนะครับสวยปี๊ดเลย ส่วนเรื่องดูแท้เก๊นะครับผมได้บอกไปแล้วนะครับในคอนเทนต์ของผมนะครับในช่อง YouTube ผมเพื่อนๆไปกด ดูย้อนหลังได้นะครับผมบอกอยู่แล้วนะครับว่าวิธีการดูแท้เก๊ดูยังไงนะครับของแต่ละรุ่นนะครับเพื่อนๆไปดูย้อนหลังได้นะครับแต่วันนี้ผมมาอัปเดตให้ดูราคานะครับ และจำนวนการสร้างนะครับ เนื้อเงินนะครับวันนี้ผมมาบอกเนื้อเงิน1ใน4กองพันเนื้อเงินของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ นี่นะครับก็ครบถ้วนแล้วนะครับพร้อมราคาณปัจจุบันปี 2566 นะครับผมคิดว่าคอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ที่มีประโยชน์อีกแล้วนะครับยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับแบบกระชับกระชับง่ายๆนะครับก็ประมาณ5นาทีนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับยังไงฝากติดตามนะครับช่องผมด้วยนะครับเป็นต่อเชียงใหม่ FC นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะอัปเดตราคาของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับให้ทุกท่านได้ทราบนะครับว่าตอนนี้ราคาไปถึงไหนแล้วนะครับยังไงวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆครับเพื่อนๆทุกคนมากๆครับที่ติดตามนะครับและรับชมนะครับไว้เจอกันคอนเทนต์หน้านะครับเพื่อนๆขอบพระคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับฝากติดตามผมด้วยนะครับช่องเป็นต่อเชียงใหม่ FC นะครับ เย้ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้มาเจอกับผมนะครับเป็นต่อเชียงใหม่นะครับฝากไว้ด้วยนะครับท่านใดนะครับมีพระเครื่องสายหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับทุกรุ่นทุกพิมพ์ทุกชนิดนะครับพระเครื่องสากลนะครับย้ำพระเครื่องสากลหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผมรับเช่าบูชานะครับท่านใดมีนะครับติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับตามเบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับช่องทางการติดต่อนะครับท่านใดมีนะครับส่งมาหาผมได้เลยนะครับหรือว่าโทรมาคุยกับผมได้นะครับผมให้คำปรึกษาทุกท่านอยู่แล้วนะครับท่านใดอยากจะปล่อยเช่าบูชาพระเครื่องสายหลวงพ่อเกษมเขมโกติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับเป็นต่อเชียงใหม่นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับและช่อง YouTube นะครับเป็นต่อเชียงใหม่ FC นะครับครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณครับ